อดตาหลับขับตานอนกันมาทั้งเดือนนะครับ วันนี้ BP Channel ก็ต้องนำเสนอเรื่องราวของฟุตบอลยูโรนะฮะ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเดินทางมาถึงนัดชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการเจอกันของสองทีมที่แฟนบอลชาวไทยกะเค็งแหละ ว่าจะมาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นทีมเต็งทั้งคู่นะฮะกระทิงดุสเปนกับอังกฤษ แต่เส้นทางการมาเนี่ยเขาไม่ได้คาดว่าคุณจะมากันอย่างนี้นะ คือทีมหนึ่งเนี่ยอาจจะ เป็นดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมเลยแล้วนะ เล่นดีตั้งแต่นัดแรกยันถึง นัดสุดท้ายนะครับ ในรอบตัดเชือกเลย ส่วนคีนี่คุณมาอย่างไงฟงหวินขี่พายุทะลุดวงมาจริงๆเลย อ้าว ผมมาไล่เรียงของเส้นทางก่อนครับ ในในรอบที่ผ่านมาโดยทีมชาติสเปนเอาก่อนนะ ฝีมือนะ ฝีมือนะ ของหลุยส์เดลฟอนเต้นะกุนซือที่มี ความเก๋าแล้วก็มีแท็กติกที่ยอดเยี่ยมนะทำทีมชุดนี้มาได้ขนาดนี้ ก็รอบแบ่งกลุ่มอยู่ที่กลุ่ม B นะครับ ชนะโครเอเชียมาก่อนเลยนัดแรกนี่ตื่นตาใจเลยถล่มมาสามต่อศูนย์นะครับ นัดที่สองเนี่ยมาเฉือนชนะอิตาลีแชมป์เก่าครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ แล้วก็นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ มาเฉือนแอลเบเนียไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ พอมาถึงรอบ สิบหก ทีมน็อกเอาท์เนี่ยก็โคจรมาเจอกับจอร์เจีย ทีมน้องใหม่ในยูโรนะ แต่ว่าโอ้โหเล่นดีเหลือเกินเคยถล่มทีมไทยมาเจ็ดต่อศูนย์น่ะทีมเนี้ยนะครับ จอร์เจียยิงนำก่อนครับ นัดนี้เซอร์ไพรส์แต่ว่าสเปนมาชนะไปได้หายห่วงครับสี่ต่อหนึ่งลอยลำผ่านเข้ามารอบแปดทีมเจอกับเยอรมัน ซึ่งหลายคนเปรียบเสมือนนัดชิงนะฮะ ก็เหลือเชื่อว่าสเปนเนี่ยก็สามารถที่จะเผด็จศึกเยอรมันในช่วงต่อเวลาแบบมีดราม่าบ้างนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผ่านเข้ามาได้อีกเจอกับแข่งโป๊อีกแล้วนะครับในรอบตัดเชือกคือฝรั่งเศสแล้วก็โดนยิงนำไปก่อนก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะพลิก สถานการณ์นะครับมาแซงเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับต้องบอกว่านี่มาด้วยฝีมือกับเส้นทางของคู่ต่อสู้เนี่ยแข่งทุกทีมล้วนๆมาดูอังกฤษบ้างสิงโตคำรามนะครับ ของแกเรตเซาเกตซึ่งกำลังจะจ่อเป็นท่านเซอร์อยู่แล้วเนี่ยนะฮะว่าการที่เขาขี่ดวงเนี่ยเขามายังไงรอบแบ่งกลุ่ม C นะครับ ก็เริ่มต้นโดยการชนะเซอร์เบียจุ๋มจิ๋ม หนึ่งศูนย์ นะฮะ เสมอเดนมาร์ก หนึ่งหนึ่ง ก็ไปแย่โดนก่อนเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเสมอสโลวีเนียในเกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่ม ศูนย์ต่อศูนย์ ครับเข้ารอบสิบหกทีมมาได้แบบงงๆอ่ะนะครับหลายคนก็ผิดหวังในฟอร์มก็ยังไม่พออีกนะฮะมาเจอสโลวาเกียโดนนำไปตั้งแต่ไกลโหนู่นเลยนะครับกว่าจะมาตีเสมอจูดเบลลิงแฮมตีลังกายิงเนี่ย นาทีสุดท้ายถึงแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนครับมายิง ประตูชัยได้ช่วงต่อเวลาชนะไป สองหนึ่ง นะครับผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายคราวนี้มาเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งหลายคนก็มองว่าสวิตเซอร์แลนด์ม้ามืดแน่เราจะน็อกอังกฤษได้นะครับยิงนำไปก่อนเหมือนกันนะครับแต่ว่าอังกฤษมาตีเสมอได้อย่างมหัศจรรย์แล้วก็ต้องเลื่อนนู่นต่อเวลาและยันถึงจุดโทษก่อนที่จะดวงดีชนะไปห้าประตูต่อสามนะครับ มาถึงเกมตัดเชือกเจออัศวินสีส้มฮอลแลนด์ซึ่งต้องบอกว่าในเกมน็อกเอาท์เล่นดีทุกนัดนะครับมาเจอฮอลแลนด์แมตช์นี้ก็โดนอีกนะแต่ว่าอังกฤษก็ยังคืออังกฤษเขาเรียกว่า Southgate time นะครับมาได้ประตูในช่วง ท้ายๆอีกแล้วนะครับแล้วก็ชนะมาสองต่อหนึ่งคือบอกเล่นไม่ดีไม่เป็นไรเล่นไม่ดีแต่มีดวงนะเข้ามาเจอกันแล้วนะครับในรอบชิงชนะเลิศ final match นะครับบอกเป็นดี final แหละผมบอกเลยว่าสองทีมที่ ต่างกันสุดขั้วในเรื่องของเส้นทางนะครับก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วสเปนอังกฤษเนี่ยนะในฟุตบอลระดับเมเจอร์เนี่ยเจอน้อยมากครับ จะไปเจอกันครั้งล่าสุดเลยเพราะในยูโรเนี่ยตั้งแต่ยูโรเก้าหกตั้งแต่ผมมาทำข่าวแรกๆอะนะสเปนเนี่ยเคยเจออังกฤษตอนที่สิงโตคำรามเป็นเจ้าภาพนะครับ ที่ลอนดอนแล้วก็เป็นอังกฤษที่ยิงจุดโทษชนะไปนั้นในเวลาเสมอศูนย์นะถ้าใครจำได้นะครับในรอบประมาณแปดทีมสุดท้ายนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นเส้นทาง ที่ผ่านมามาถึงเกมนัดนี้ที่จะเจอกันนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นี่ลามินยามานี่เนื้อหอมมากเลยนะครับแล้วก็จ่อที่จะแจ้งเกิดในยูโรครั้งนี้เต็มทีเพราะอายุเขาเนี่ยเข้าชิงเนี่ยจะเป็น birthday นะ อายุเต็มสิบเจ็ดนะครับแล้วมามีคู่ขาอย่าง โอโมนี่นะครับ อีกคนหนึ่งที่จ่อดาวซันโวเหมือนกันเพราะยิงไปแล้วสามประตูในยูโรนะครับ โอกูเรย่านะครับซึ่งเป็นนักเตะกองหลังซึ่งผมมองว่าคนนี้จะเป็น key man ละ ทำให้สเปนเนี่ยเล่นกับอังกฤษได้อย่างน่าดูเพราะว่าตัวของเจ้าเด็กหัวเจ้าหนุ่มหัวฟูเนี่ยเขาเล่นอยู่ในอังกฤษเหมือนกันนะครับก็เรียกว่ามีองค์ประกอบครบในการที่จะเป็นแชมป์นะครับแล้วเป็นแชมป์แบบเขาเรียกว่าชนะทุกนัดอะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหายากนะจะเป็นแชมป์สมัยที่สี่หรือไม่นะครับก็ต้องมาดูที่อังกฤษนะครับซึ่งต้องบอกอังกฤษก็มีเรื่องขององค์ประกอบครบก็คือ เก่งบวกเฮงเฮงเยอะหน่อยนะครับซึ่งเกมนี้แน่นอนครับตัวสำคัญก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับแฮร์รี่เคนศูนย์หน้านะครับมาถึงคอบบี้เมนูอีกคนหนึ่งของแมนยูซึ่งเซาเกตเป็นลูกรักคนใหม่อ่ะบอกว่าคนนี้แหละ นะครับจะเป็นตัวแกนหลักของอังกฤษเป็นอนาคตของอังกฤษอย่างแท้จริงนะครับก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่สำคัญมากทีเดียว รวมถึงตัวอื่นๆนะครับซึ่ง จุดเด่นของเซาเกตคือการเปลี่ยนตัวนักเตะลงไปแล้ว สามารถที่จะชี้ขาดผลการแข่งขันได้อย่างน่ามหัศจรรย์อย่างโอเล่วัตกินนะครับเมื่อเกมที่แล้วเนี่ยก็สามารถทำได้ นี่คือความเสน่ห์ของเกมนี้นะถ้าให้ผมทำนายนะ ผม ก็ต้องบอกว่าถ้าตามเนื้อผ้าก็คือสเปนกระทิงดุนะครับน่าจะเข้าป้ายคว้าแชมป์นะครับแต่ว่าแบบฉิวเฉียดนะเข้าป้ายไปได้แต่ถ้ามองในแง่เสน่ห์ฟุตบอลเนี่ยผมยังว่าอังกฤษมีโอกาสนะฮะนัดนี้นะผมฟันธงแล้วกันฟันธงว่าถ้าสมมติว่าในเวลานะฮะ ผมให้สเปนเป็นแชมป์แต่ถ้าต่อเวลายืดเยื้อยืดโทษ ถึงที่ของอังกฤษครับอันนี้ขอให้ดูว่าวันที่นี้ที่สุดแล้วใครจะสมหวังตามคำทำนายนี้หรือไม่ครับ